กูอยากจะรู้จริงเลยมันให้ใช้ฟรีจริงเปล่าวะเนี่ย ใช้เน็ตฟรีใช้อะไรฟรีนะไอ ของอะไร ที เอช เอ ไอ ไทย Wi-Fi เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วมันให้โหลด ตัวเนี้ย มันให้กูใช้ฟรีจริงเปล่า ทำไมทำไมมันต้องมีเงื่อนไขต้องให้ใส่รหัสใส่บัตรใส่อะไรมึงเนี่ย ถ้าฟรีจริงๆอ่ะ มึงก็เปิด Wi-Fi ไปเลยทั่วประเทศ ไม่ต้องหวังผลยังไงแบบเปิดไปเลยอ่ะเปิด เปิดไม่ต้องเข้ารหัสไม่ต้องอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะคือ Wi-Fi ฟรี แต่อันนี้มึง ต้องโหลดแอปตัวนี้มานะ ที เอช แอป Wi-Fi ไอเมืองนอกเขาทำกันมานานแล้วไอ้เหี้ยมึงมาเสนอประเจิดประเจ้อออก ขึ้น เวทีคอนเสิร์ตเหมือนนักร้องนักแสดงดาราคิดว่าตัวเองสวยมากมั้งไอ้เหี้ย คิดว่าตัวเองหล่อมากมั้ง แม่ง พอเข้าไปปุ๊บก็ต้องให้โหลดแอปโหลดนู่นโหลดนี่ป้อนรหัสผ่านป้อนรหัสหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ กูเนี่ยยังเข้าใช้ไม่ได้เลย ต้องโหลดนู่นโหลดนี่โหลด โหลดแล้วโหลดอีกหน้าจอกูเต็มหมดแล้วเนี่ยมึงจะให้กูโหลดที่อะไรนักหนาเดี๋ยวแม่งก็ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน แอปกระเป๋าตังค์ โหลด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 พ่อมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงโหลดเหี้ยอะไรนักหนา คนไทยมีบัตรประชาชนน่ะมันมีเลขสิบสามหลักอยู่แล้ว มึงไม่ต้องมาเสนออ้างนู่นอ้างนี่ เพื่อให้คนไทยใช้ Wi-Fi ฟรีเข้าถึง ฝรั่งมังค่าไอ้เมืองนอกอะไรเข้ามาก็ใช้ Wi-Fi ฟรีได้เหมือนกัน แล้วกูคนไทยกูยังใช้ไม่ได้เลย แต่ก็ไม่บอกนะว่าให้ทำไงให้ add T H S L Wi-Fi มึงจะพูดภาษาอังกฤษทำเหี้ยอะไรภาษาไทยก็มีทำไมมึงไม่พูดมึงอย่าบอกนะว่าภาษาอังกฤษคือภาษาหลัก แต่เราภาษาไทยมีทำไมมึงไม่พูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ดูนะ บอกใช้ Wi-Fi ฟรี เว้ย